สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ กับช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ วันนี้มาก่อนเวลาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าจะเข้ามาเช็คภาพเช็คเสียงหน่อยค่ะ ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะแชร์ตามคุณแม่ที่ปักหมุดรอค่ะ วันนี้พี่กัลก็มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามอีกเช่นเดิมนะคะ พี่กัลเคยเจอกรณีน้องฝึกขวดไม่สำเร็จไหมครับ ถ้าต้องไปทำงานตอนน้องหกเดือนทำยังไงดีครับ ตอนนี้น้องสี่เดือนแล้ว เคยเจอหกเดือนขึ้นไปที่เขากินไม่ได้เขาจะกิน เอ่อ แก้วหัดดูดเลย หรือกินหลอดเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะ คือหกเดือนเนี่ยเราเริ่มป้อนข้าวเนาะ ถ้าเขากินแก้ว กินนมกับแก้ว หรือว่ากินนมขวดบ้างแต่กินน้อย ไม่เป็นไรเขายังกินอยู่ เขาจะกลับมากินนม เขาก็จะได้กินนมแม่เนี่ยตอนที่เขาแม่กลับมาจากที่ทำงานแล้ว อันนั้นค่ะ เด็กเขาก็จะตักตวงช่วงเวลานั้นค่ะ อ่า เคยเจอแต่ว่าน้อยนะคะ เดี๋ยวเวลาที่แม่ไม่อยู่จริงๆเขากิน เขายอมกิน อาจจะกินด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ยเขายอมกิน แต่เขาจะกินแค่พอ พอมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ แม่ไปทำงานแปดชั่วโมงค่ะ ก็อาจจะกินประมาณแปดออน แต่อย่าลืมนะว่าลูกเริ่มกินข้าวหนึ่งมื้อแล้ว หนึ่งมื้อ อ่า อาจจะกินไม่ถึงแปดออนก็ได้นะคะ หลังจากน้องกินนมเสร็จน้องนมพุ่งออกมาจากปากเกิดจากอะไรคะ หนึ่งก็อาจจะกินมากนะคะ ถ้าเป็นแบบ กินมากไปจนมันไม่ไหวนะคะ นมก็พุ่งออกมาจากปากได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงไม่สบายเจ็บคอนะคะ อันนี้ก็จะมีนมพุ่งแบบกลืนไม่ไหวเจ็บคอเนี่ยก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่คือจากการกินนมมากไปอะค่ะ กินจนแน่น พอกินจนแน่นปุ๊บไอหน่อยแอะหน่อยอ้วกออกมานะคะ มี ลูกพิการคนโตนะคะ มีอ้วกประจำค่ะ อ้วกประจำตอนกลางคืนจำได้เลยว่าคุณพ่อต้องตื่นมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นประจำ เพราะลูกเนี่ยกินนมขวดแล้วกินเยอะมาก กินเยอะตลอด อัดเต็ม อัดเต็ม ไอนิดนึงแหวะออกมา อย่างนี้ค่ะ คุณแม่บอกคุณพ่อแม่ผ่าคลอดก่อนกำหนดนะคะ แม่ไม่มีน้ำนมก็ ก็ให้ถ้าไม่มีน้ำนมจริงก็เสริมเสริมนมผงได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำนมนะคะ ต้องเสริมนมผงไม่งั้นเดี๋ยวน้องมีนมไม่พอนะคะ แม่ปั๊มนมไหมคุณพ่อนะคะ ถ้าดูนิดนึงว่าคุณแม่ได้ปั๊มนมไหมและปั๊มได้กี่ออนนะคะ ยิ่งในน้องที่น้ำหนักตัวเล็กๆอะถ้าให้ดูดเต้าแล้วแม่น้ำนมน้อยด้วย ลูกตัวเล็กด้วยดูดดูดเบาๆอย่างเงี้ยเขาจะได้นมไม่พอ พอวางปุ๊บเขาจะเริ่มซึมๆแล้วนอนนานๆอย่างเงี้ยค่ะ ผิดปกตินะคะ เราผ่าคลอดก่อนกำหนด สามสิบห้า วีคน้ำนมมาเยอะมากเลยนะคะ อ่า คุณแม่ก็เป็นคนที่โชคดีค่ะนะคะ เวลาเวลาพูดถึงทฤษฎีคือทฤษฎีมันบอกแบบนี้หมายความว่าคลอดก่อนกำหนดผ่าคลอดก่อนกำหนดเนี่ยน้ำนมจะมาช้าเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ตรงกับทฤษฎีอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้เป็นส่วนใหญ่นะคะเป็นส่วนน้อยก็ก็ดีแล้วค่ะ ท้องสามสิบสัปดาห์นะคะไอหนักมากต้องทำยังไงต้องไปรักษาแล้วค่ะ ต้องทำยังไงก็ได้ให้หายไอนะคะเพราะว่าไอเยอะๆท้องแข็ง เจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้นะคะ น้องหกเดือนนะคะเริ่มอาหารเดือนแรก ท้องผูกถ่ายยากต้องทานอะไรบ้างถึงจะถ่ายเป็นปกติ อ่าผลไม้อย่าลืมนะแก้วมังกร มะละกอนะคะ เอ่อมะม่วงช่วงนี้มะม่วงถูกนะคะก็กินนะคะช่วยขับถ่ายง่ายแล้วก็ อาหารลูกต้องมีผักนะคะ ผักที่มีพวกผักใบเขียวตำลึง กินบรอกโคลีผักบุ้ง เอ่อผักปวยเล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะผักใบเขียวผักที่มีกากใยผักกาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ลูกกินด้วยนะคะถ้ากินพวกพืชหัวค่ะ มันสำปะหลังมันม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะท้องผูกนะฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าถ้ากินเยอะๆอ่ะเราต้องหยุดกินก่อนถ้าอยากให้น้องอึนะคะก็กลับมากินผักที่มีกากใยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณมามี่ปะโกะไทยแลนด์ที่สนับสนุนการไลฟ์ดีๆเพื่อคุณแม่และก็ผู้เลี้ยงดูเด็กนะคะวันนี้พี่กัลต้องขอตัวไปก่อนค่ะฝากติดตามหน้าเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่นะคะสวัสดีค่ะ